เป็นคำถามที่ถามหา Action Plan พี่อยากสอบติด M วิทย์ K วิทย์ทันไหม สิ่งที่ควรจะแก้ก่อนคือสิ่งที่แก้แล้วได้คะแนนเพิ่มขึ้นมากมาเร็วที่สุดก่อน สวัสดีครับน้องๆทุกคนครับ พบกับรายการ Math Point by พี่ป่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ รายการที่จะตอบข้อซักถามแจกแจงข้อมูลทำทุกอย่างให้กระจ่างเพื่อน้องๆของเรานะครับอ่ะสำหรับวันนี้จะมีคำถามเด็ดๆอะไร รอพวกเราอยู่และพี่บอกให้เลยว่าทุกคำถามตั้งแต่ EP แรกสำคัญหมดเลยนะเว้ยน้องที่จะกำลังเตรียมตัวอยู่ ก็ต้องรู้น้องที่ใกล้แล้วใกล้เข้าไปทุกทีแล้วยิ่งต้องรู้เข้าไปใหญ่อ่ะเดี๋ยวลองมาดูคำถามของสำหรับ EP นี้กันเลยครับ
พี่ป่านครับผมอยากเข้า MWIT มากๆเลยครับพอจะแนะนำผมได้ไหมครับว่าผมต้องเริ่มตรงไหนยังไงผมต้องเก็บอะไรก่อนอะไรหลังหรือว่ามีเทคนิคการบริหารเวลาแนะนำไหมครับแล้วผมควรลองสอบ Mock Exam ไหมครับ
โอ้โห ขอบคุณคำถามนี้นะฮะมาก ๆ เลยจากทางบ้าน เพราะว่าเป็นคำถามที่สำคัญ เป็นคำถามที่ถามหา Action Plan การเข้า M วิทย์ K วิทย์เนี่ยมันใช้เลข 50 วิทย์ 50% เพราะฉะนั้นเนี่ยครึ่ง ๆ เลยนะ แล้วเลขไม่หารกับใครด้วย ทั้ง M วิทย์ทั้ง K วิทย์แล้ว Action Plan จะเป็นอย่างไร ต้องเริ่มจากเวลามาก่อนครับ พี่จะรวบรวมเอา Action Plan เนี่ยมาเป็นแบบง่ายๆ Simple ให้น้องใช้ได้จริง แผนที่ซับซ้อน แผนที่ยุ่งยากมากเกินไป ยิ่งพิชิตยากครับแผนต้องชัด แผนต้อง simple สุดๆ แต่ว่าทำได้จริง เพราะฉะนั้นเรามาดูที่กรอบของเวลากันก่อนดีกว่า อันนี้เป็นของปีล่าสุดที่ผ่านมา ถูกไหมฮะ ถ้ายังไม่นับประกาศปีของปีนี้นะครับ ปีล่าสุดเนี่ยกระบวนการของไทม์ไลน์ทั้งสองเรียนจะเกิดขึ้นราวๆช่วงเดือนพฤศจิปลายๆเห็นไหมสอบรอบแรก แล้วประกาศผลปุ๊บอ่ะการสอบรอบ2เนี่ยมันมีการเลื่อนเพราะว่าโควิดสถานการณ์มันก็มีความรุนแรงขึ้นเนาะ แต่สังเกตว่าไทม์ไลน์รอบแรกเนี่ยแทบไม่ขยับเลย แล้วถ้าเกิดเอาแบบปกติก่อนเลยนะ พี่ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าภาพใหญ่ของ Action Plan เนี่ยยังคงให้น้องเกาะที่ Road Map นะครับ เพราะ Road Map พี่ก็คือ Action Plan ในตัวอยู่แล้วว่าน้องต้องทำอะไรบ้าง สายที่อยู่ม .2 อยู่ม .1 ยังมีเวลาเตรียมตัวเยอะๆ รอดูตรงนี้ให้ดีเลยนะครับ อย่างตรงเนี้ยเห็นไหมฮะ Road Map พี่จะบอกเลยว่าเอ้ยเราควรจะเก็บอะไรเมื่อไหร่อย่างไร โดยเน้นที่กรอบสีแดงนี่เห็นปะว่าถ้าน้องจะเข้า M วิทย์ K วิทย์นะ ถ้าจะไปสายเตรียมนะ หรือจะสอบหมดเลยก็ได้นะ สายแบบสอบทุกอย่างนะฮะ เราจะต้องวางว่าเฮ้ยต้องเก็บพื้นฐานอย่างไร ให้ครอบคลุมให้ครบ ให้ทันเวลา แล้วไม่ต้องมาลก ไม่ต้องมาลนตอนท้าย หรือแม้กระทั่งสาย hardcore ที่แบบเฮ้ยพี่ ผมเป็นเด็กแข่งขันหนูเป็นเด็กแข่งขันตั้งแต่ประถม อยากมาต่อยอดมัธยมเผื่อยื่น port ด้วยเผื่อเรียนจบเร็ว มีเวลาเตรียมตัวเยอะด้วย ก็มี Action Plan ให้ตามสายตามน้องที่แบบแต่ละแบบ โอเคป่ะ ทีนี้พี่จะบอกต่อว่านะครับ อันนี้ไม่ได้ห่วงและไม่ได้หายไปไหนนะฮะ น้องสามารถสแกน QR code เพื่อรับ roadmap ม.ต้นแบบเต็มๆ แล้วดูรายละเอียดเพื่อใช้วางแผน คุณพ่อคุณแม่ก็ช่วยเราได้ด้วยนะครับ ฝากไว้เลย QR นี้สแกนแล้วดูได้เลย ขยับขยายมาตรงนี้กันเลยน้องครับ Action Plan เด็ดๆ ที่พี่เตรียมไว้ให้พวกเราสำหรับคนที่จะสอบ ปีนี้นะฮะเห็น2สีไม่ต้องตกใจนะครับอย่างถ้าเกิดเป็นสีเขียวเนี่ยนะครับก็คือตัวแทนของการที่น้องเก็บเนื้อหาเก็บมาตามแผนของพี่ปกติไม่ได้ช้าจนเกินไปไม่ได้ delay อะไรจนเกินไปคือพูดง่ายๆทำทันตาม roadmap หลักๆมาเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เรียนมาแล้วเนี่ยนะครับในติวเข้ม MWIT KVIS เนี่ยนะครับเราก็ควรจะจบนะครับไปในช่วงก่อนหน้านี้แหละ ทีนี้ไทม์ไลน์ตอนนี้ที่เราจะต้องทำใน Action Plan คือการฝึก homework ท้ายบทครับเพราะว่าจริงๆน้องเนี่ยต้องฝึกมาตั้งแต่ช่วงที่เรียนแล้วถูกปะพี่บอกตลอดเลยว่าเฮ้ยถ้าดีที่สุดเลยนะจบบทหนึ่งฝึกจบบทหนึ่งฝึกแล้วเราจะแก้ไขแล้วก็จะปรับพื้นให้มัน firm ๆได้ในแต่ละบทเพราะแต่ละบทข้อสอบแนวข้อสอบเก่าหรืออะไรที่แบบเป็นเทคนิคโดนๆเนี่ยทั้งข้อสอนที่เป็นข้อต้นแบบทั้ง homework ที่เป็นของฝึกเพิ่มอ่ะพี่จัดหนักจัดเต็มให้เกินกว่าพันกว่าข้อเลยนะแล้วคนที่ฝึกมาเรื่อยๆแล้วเนี่ยควรฝึกจบตอนไหนล่ะพี่ไม่ใช่แบบฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยเปื่อยเรื่อยเปื่อยเลยไม่มีวันสิ้นสุดไม่ได้น้องฮะแล้วบอกพี่ฝึกจบวันไหนจบวันสอบพอดีแล้วกันเฮ้ยอย่างนั้นเนี่ยมันจะพลาดของดีประมาทจนเกินไปน้องทำเนี่ยเอามาดีขนาดนี้แล้วเนี่ยสักกันยาเอาให้จบเลยนะ2เล่มนะบทความก็มีเล่มที่3ด้วยของปีนี้พี่จะบอกว่าพอน้องทำแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะมีอีกสิ่งหนึ่งในไทม์ไลน์คู่ขนานกันก็คือ เรียน upskill MWIT KVIS ถูกป่ะ upskill เนี่ยมันจะมีการฝึกทำข้อสอบจับเวลาชุดเสมือนจริงถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องจะได้ฝึกไปในตัวอยู่แล้วก็ต้องฝึกทุกครั้งตามที่บอกก่อนนะอย่าเผลออย่าประมาทไปฟังพี่จะเฉลยเอาจดตามเอาเฉยๆไม่ได้นะต้องฝึกจริงซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วของดีเนี่ยเราจะเป็นคนได้ไปทีนี้พอฝึกแล้วเนี่ยนะครับถามว่าคนที่ทำมาตามไทม์ไลน์ปกติก็จะจบราวๆช่วงเดือนกันยาเหมือนกันคือซ้อมโจทย์ติวเข้มขนานมาด้วยฝึกทำโจทย์ชุดจับเวลาจริง upskill ควบคู่มาด้วยเฮ้ยพี่แล้ว cut off ตอนสิ้นเดือนกันยาเนี่ยตุลาถึงประมาณพฤศจิเนี่ยนิดๆเราต้องทำอะไรดีคำตอบคือนี่ไงน้องฮะอันแรกก่อนเลย mock exam ครับ mock exam เนี่ยนะครับก็คือสอบในช่วงประมาณนะเดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าสถานการณ์จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าแต่โดยประมาณเนี่ยนะครับก็คือช่วงเดือนตุลาคมว่าเฮ้ย ตุลาคมเนี่ยเหมือนเป็นการเช็คตัวเองด้วย mock จับเวลาทำข้อสอบเสมือนจริงมาสอบร่วมกับเพื่อนๆวัดคะแนนตัดกันทั้งประเทศเห็นกราฟเห็นผลเห็นจุดเห็นช่องโหว่จะได้เอากลับไปแก้ตัวได้แล้วก็ฝึกได้ว่าเฮ้ยถ้าวันจริงเราเจอกับสถานการณ์กดดันแบบเนี้ย เราหล่นไหมโลกไหมหรือมีอะไรที่ต้องแก้บ้างโอเคป่ะอ่ะทีนี้แล้วสิ่งที่พี่อยากให้ทำนะครับในช่วงไทม์ไลน์หลังเดือนกันยาสำหรับคนที่เตรียมตัวมาดีๆแล้วปกติเนี่ย ให้น้องเนี่ยทบทวนและปิดจุดโหว่ครับ เพราะน้องเรียนมาก็ครบแล้วอาวุธก็จัดมาเต็มๆกับพี่และติดมาเต็มเหนียวเลยเนี่ยแต่ถ้าน้องไม่ทวนน้องอาจจะเผลอมันก็แบบลืมหยิบจับใช้ไม่ค่อยคล่องเลยถึงเวลาจริงเอ้าข้อสอบปีล่าสุดดันไปออกจุดนั้นที่อาจจะไม่ได้ออกบ่อยแต่พี่ พูดครอบคลุมให้หมดแล้วเทคนิคพี่ครอบคลุมหมดแล้วอย่างเงี้ยน้องก็จะเสียของดีไปเลยนะเว้ยต้องทบทวนแล้วปิดจุดโหว่ล่ะพี่ป่านมันคือกระบวนการทำอะไรสมมุตินะแนวเลขาแบบเนี้ยพื้นที่อย่างเงี้ยเราทำไม่ค่อยได้เฮ้ยรีบเก็บนะแนวเลขาพื้นที่ผิวปริมาตรออกไม่ยากมากถ้าเราเผลอทำไม่ได้หุ้ยเสียของดีเลยนะหรือแนวกระทั่งแบบบางคนไม่ถนัดพวกการนับอะไรเงี้ยเทคนิคการนับความน่าจะเป็นอย่างเงี้ยก็ต้องเอาไปแบบ firm firm แน่นๆนะทวนให้แบบครบๆด้วยพี่จะบอกว่าการปิดจุดโหว่เนี่ยสำคัญครับเพราะ upskill มันเอื้อมาแล้วถูกปะ upskill เราจะเห็นได้ด้วยว่าเฮ้ยคนส่วนใหญ่เขาทำอะไรได้แล้วเราไปพลาดข้อไหนหรือเวลาเราพลาดเนี่ยพี่จะบอกตั้งแต่ upskill ว่า จุดพลาดเหมือนกันไม่ใช่แก้ทุกอย่างไปพร้อมกันนะเรามี2มือถูกไหมฮะเรามีเวลาจำกัดสิ่งที่ควรจะแก้ก่อนคือสิ่งที่แก้แล้วได้คะแนนเพิ่มขึ้นมากมาเร็วที่สุดก่อน ให้ได้คะแนนดีขึ้นด้วยเวลาที่รวดเร็วที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องจะทำแบบนี้จนกระทั่งมีความ firm ขึ้นถึงประมาณสักประมาณช่วงพฤศจิที่เป็นไทม์ไลน์ของวันสอบรอบแรกเนี่ยคือแผนแบบที่เรียกว่าเตรียมตัวมาครบถ้วนสมบูรณ์ตามไทม์ไลน์นะแล้วถ้าน้องเนี่ยเพิ่งกลับตัวกลับใจเพิ่งมี passion อยากจะแบบพี่อยากสอบติด M วิทย์ K วิทย์ทันไหม สายสีแดงเนี่ยนะคือรถด่วนขบวนสุดท้ายแล้วน้องครับถ้าพลาดจากขบวนนี้ไปเนี่ยโอ้โหเสียดายมากๆควรยังไงดีล่ะพี่ถ้าเกิดเราไม่ใช่เด็กสายแข่งขันไม่ได้แบบ hardcore มาก่อนเนี่ยแนะนำครับยังไงก็ควรจะต้องเรียนติวเข้ม แล้วถ้าเกิดเราจะเรียนติวเข้มทันไหมอะพี่เอาอย่างนี้นะติวเข้มเนี่ยปกติมันจะราวๆเนี่ยไม่เกิน75ชั่วโมงนะครับถามว่าทำไมพี่ดีไซน์ออกแบบมาแบบนี้นะฮะอย่างแรกก่อนเลยครับถ้าทำชั่วโมงให้บานกว่านี้นะครับหนึ่งเลยน้องก็จะจบไม่ได้ทันส่วนถ้ามันสั้นเกินไปตัดนู่นตัดนี่ออกหมดไม่เผื่ออะไรเลยถ้าข้อสอบแบบออก hardcore ขึ้น แนวต่างๆอาวุธต่างๆเนี่ยหายไม่ครบก็ไม่ได้สิ่งที่พี่เลือกเนี่ยเป็นสิ่งที่พี่วิเคราะห์แล้วเลือกสรรมาให้น้องแล้วว่าจำนวนชั่วโมงแบบนี้เทคนิคแบบนี้เนื้อหาแบบนี้ฟันธงว่าครอบคลุม firm และอาวุธทุกอย่างพร้อมใช้งานแน่นอนทีนี้ราวๆ70กว่าชั่วโมงเนี่ยนะครับน้องจะเก็บยังไงในช่วงตุลาคมเนี่ยพี่บอกจริงนะว่าทัน เอาแบบ peak สุดๆเลยเนี่ยที่แบบหลายคนกลับตัวกลับใจมาช่วงหลังๆเนี่ยจริงๆเดือนนึงอ่ะมันเรียนทันนะ เดือนนึงจริงๆก็เรียนทันแต่ไม่แนะนำเลยนะเพราะว่าเราควรรีบเรียนก่อนให้มันไม่กระจุกขนาดนั้นแต่พี่ให้เส้นไว้ที่ปลายตุลาเพราะว่า ไม่ควรเกินจากนั้นแล้วอีกครึ่งเดือนน้องต้องเหลือเวลาไว้ทบทวนบ้างเรามาดูที่ action plan ของฟากเส้นสีแดงนะครับเห็นไหมให้เริ่มเรียนให้เร็วที่สุดจบไม่เกินตุลาแล้ว homework ท้ายบทของติวเข้มจงอย่าข้ามเด็ดขาดเพราะข้อสอบเก่าของดีของเด็ดพี่ไม่เอาออกพี่ใส่ไว้ให้ในนั้นหมดน้องจะได้แนวโจทย์น้องจะได้แนวเทคนิคไปรวมถึงเฉลยละเอียดก็มีให้ใน online solution เพิ่มด้วยนะครับตรงนี้อยากให้ทำสม่ำเสมอเลยจนกระทั่งถึงช่วงวันสอบเลยก็ได้เพราะพี่รู้ครับว่ารถด่วนขบวนสุดท้ายเนี่ยเป็นความหวังของใครหลายคนแล้วการที่น้องเนี่ยนะครับรู้ว่าแล้วว่าเริ่มช้าแต่ประคองการทำโจทย์ทำให้โมเมนตัมมันแบบเฮ้ยเหมือนนักกีฬาที่ซ้อมซ้อมซ้อมเราเริ่มช้าแต่เราซ้อมตลอดซ้อมถูกแนวซ้อมมีเทคนิคซ้อมมีกลยุทธ์เนี่ยมันก็เอาตัวรอดได้นะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพี่ MWIT KVIS เนี่ยนะครับ upskill อะยังไงดีพี่บอกก่อนเลยว่าถ้านะครับน้องไม่ได้แบบพื้นฐานอ่อนจนเกินไป หรือไม่ได้เรียนจนกระชั้นจนเกินไปเนี่ยอยากให้เก็บด้วยครับรู้ตัวเร็วแค่ไหนเก็บด้วยเพราะถ้าน้องไม่เคยทำข้อสอบจับเวลา ไม่เคยทำข้อสอบชุดที่มันปนทุกบทเอาบทนู่นบทนี้บทนั้นมาปนกันเหมือนชุดข้อสอบจริงใช่ไหมน้องจะพลาดในส่วนของการวางกลยุทธ์บริหารเวลาการเลือกทำข้อสอบการปิดจุดโหว่การปิดความโลภความลนหรือแบบกลยุทธ์ต่างๆที่หน้างานต้องทำข้อสอบจริงเนี่ยน้องจะพลาดไปอย่างน่าเสียดายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้รีบเก็บตามเหมือนกันแล้วก็สามารถเรียนได้นะฮะจนกระทั่งถึงช่วงวันสอบ ถึงก่อนช่วงวันสอบเลยเพราะว่าอันเนี้ยมันเหมือนเป็นการทำโจทย์ประคองไปกับการทำ homework เห็นไหมสองเส้นนี้เห็นปะมันเหมือนทำโจทย์ประคองไปกับ homework อะให้เราเป็นนักกีฬาที่เฮ้ยซ้อมซ้อมซ้อมทุกวันซ้อมทุก week ซ้อมจนกระทั่งฟอร์มเราดีขึ้นน่ะแล้วพอถึงวันจริงอะอะไรที่เป็นจุดโหว่จุดรั่วเราอะเฮ้ยเติมเต็มหมดนะครับทีนี้ mock exam เนี่ยนะครับพี่แล้วถ้าเกิดผมยังเรียนแบบสายสีแดงอะติวเข้มไม่จบ upskill ไม่จบผมควรสอบ mock ไหมพี่บอกก่อนเลยว่าควรเพราะ การรู้ความจริงบางครั้งอาจเจ็บปวดยอมรับได้แต่มันมีประโยชน์กับน้องโคตรๆเลยนะเว้ย การสอบ mock เนี่ยมันเหมือนจำลองทุกอย่างให้เหมือนจริงหมดมีสอบเลขสอบวิทย์สอบกับเพื่อน ranking คะแนนดูประกาศผลเลยเนี่ย เราจะรู้ครับว่าเจ็บปวดก็จริงแต่มันยังไม่ใช่วันสอบจริงมันยังมีสิ่งที่เราสามารถแก้สามารถปรับได้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ากลัวความจริงอย่ากลัวการเผชิญหน้าเพื่อแก้ไปสู่สิ่งที่ดีกว่าโอเคไหมแล้วเอาพี่การทวนปิดช่องโหว่ล่ะสำหรับสายสีแดงเนี่ยนะครับบอกเลยนะฮะ ครึ่งเดือนแล้วกันนะอย่างต่ำๆเลยนะฮะจริงๆยาวกว่านี้ได้ก็ดีแต่พี่รู้ครับว่าบางคนเนี่ยเวลามันกระชั้นแล้ว ครึ่งเดือนอย่างน้อยๆหยิบจับมาซะ part seen part unseen ทุกอย่างที่เตรียมให้อาวุธที่มีให้ช่องโหว่ที่เจอจาก upskill ช่องโหว่ที่เจอจากการฝึกซ้อมอุดซะให้หมดปิดจุดโหว่ทบทวนนะน้องบางคนเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนที่พื้นดีมาก่อนแต่เรากำลังตั้งทรงกำลังจะซ้อมกำลังจะปรับตัวพัฒนาตัวเองมาอย่างต่อเนื่องแล้วอะช่วงโค้งสุดท้ายอะอยากให้เราไปเก็บแนวที่แบบพี่บอกไว้ในคอร์สเลยว่าออกเยอะใช้เยอะออกบ่อยใช้บ่อยเจอบ่อยๆพูดง่ายๆว่าเก่งให้อะน้องไปเก็บนะเพราะว่าพวกนั้นเนี่ยคือการต่อยหมัดชกให้เข้าเป้าถูกป่ะชกแล้วมันเป็นแต้มอะเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าน้องต้องยิ่งเน้นบทที่พี่เก่งให้เลยว่าเฮ้ยพวกอย่างเงี้ยออกบ่อยๆอย่าพลาดเด็ดขาดแล้วพวกเวลาเหลือเนี่ยค่อยไปเก็บแนวประปรายแนวแบบยากหน่อยกลางหน่อยอะไรเงี้ยอย่าพลาดของดีที่เป็นข้อง่ายข้อกลางนะทิ้งท้ายนิดนึงครับพี่บอกเลยว่า พิเศษ special สำหรับลูกศิษย์พี่ป่านทุกคนนะฮะเพราะว่าถ้าน้องผ่านพ้นจากด่านอรหันต์ด่านแรกไปได้แล้วน้องจะไปเจอกับ MWIT KVIS รอบ 2 ซึ่งเดี๋ยวก่อนต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยมีประกาศว่าถ้า สถานการณ์อำนวยให้สอบเขาก็จะจัดสอบแต่ถ้าสถานการณ์เกิดพลิกผันหรือวิกฤตโควิดมันทำให้สอบไม่ได้เนี่ยเขาก็จะมีประกาศบอกใน MWIT ว่าอาจจะใช้แค่รอบแรกเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าเฮ้ยชิวๆนะแค่ติดรอบแรกไปแล้วทำแบบขอไปทีอ่ะปรากฏว่าเกิดสมมติไม่มีรอบ2นะมันใช้คะแนนรอบแรกตัดเลยนะเว้ยอันนี้ก็ห้ามพลาดนะแต่ถ้ามีรอบ2แบบปกติอุ้ยนั้นสบายไม่ต้องห่วงเลยเพราะลูกศิษย์พี่ครับจะมีสิทธิ์รับข้อสอบอัปเดตปีล่าสุดและไฟล์มรดกในตำนานน้องฮะในตำนานอะไรฮะเดี๋ยวเราไปดูกันในนั้นอีกทีหนึ่งโอเคไหมฮะบอกได้เลยว่าตำนานนี่ขลังแน่ๆรับไปเลยทั้งอัปเดตข้อสอบถึงปีล่าสุดแล้วไฟล์ทบทวนทุกอย่างนะครับของรอบ2ในตำนานอะไรเป็นอาวุธอะไรเป็นลักษณะข้อสอบรอบ2มีการเขียนพิสูจน์ด้วยมีการหยิบจับแนวบทความพิเศษจัดให้ครบหมดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นน่ะเต็มๆนะและจะแจ้งสิทธิ์ทันทีนะครับหลังจากโรงเรียนประกาศผลรอบแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องเกาะขอบจอซ้อมมือแล้วรอรับผลได้เลยนะครับขอให้น้องเนี่ยไปได้ถึงพิชิตถึงฝั่งฝันและได้มาเจอพี่ในรอบ2ด้วยนะอ่ะสำหรับวันนี้ฮะ EP 4 นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้แต่ความจัดเต็มของคำถามและข้อมูลบอกได้เลยนะคำถามเด็ดๆยังรออีกเยอะมากอย่าพลาดทุก EP ใครเพิ่งมาดู EP นี้ย้อนกลับดูให้ครบนะเว้ยคนจะสอบปีนี้คนกำลังจะสอบปีถัดไปยิ่งต้องห้ามพลาดแล้วเจอกันใหม่กับ Math Point by พี่ป่าน EP หน้าจะมาพร้อมกับคำถามอะไรติดตามครับบ๊ายบาย